เพื่อนๆครับเข้าสู่หน้าร้อนแล้วครับแอร์รถคู่ใจของเราครับไม่สู้แดดครับหลายๆคนเจอปัญหาครับวันนี้ผมมีคำแนะนำเบื้องต้นนะครับสาเหตุของแอร์รถยนต์ไม่สู้แดดเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับเราจะได้เป็นแนวทางนะครับก่อนที่เราจะเข้าอู่หรือศูนย์บริการทำการแก้ไขนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างนะครับติดตามเรามาว่ากันเลยนะครับผมสาเหตุที่1ที่เจอกันได้บ่อยนะครับเขาเรียกว่ากรองแอร์ตันครับหรือเสื่อมสภาพนั่นเองครับหลายๆคนตกมาตายครับกรองแอร์ชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ400-500
กันอีก
บาทนะครับผมเพื่อนๆไม่เคยเปลี่ยนเลยไม่เคยเปลี่ยนตามระยะเลยนะครับถ้าสภาพกรองแอร์เพื่อนๆเป็นอย่างนี้ครับเรียบร้อยครับลมแอร์ไม่ออกกรองตันรับรองแอร์ไม่สู้แดดแน่นอนนะครับผม
ดูแลกันได้เลยนะ
สาเหตุต่อไปนะครับสาเหตุที่2นะครับก็คือตู้แอร์ตันครับ หลายๆคนออกรถมา1ปี2ปี3ปี4ปีก็แล้วไม่เคยล้างแอร์เลย <laughs> นะครับสภาพก็ตู้แอร์นะครับให้ดูรูปนะครับเป็นอย่างนี้นะครับตู้ตันเป็น